สวัสดีค่ะ ยายปาและคุณตาจ้า วันนี้สองตายายออกเที่ยวนะคะ ไปพักร้อนกันเนาะนะคะ จะไประยองหรือจะไปพัทยาหรือจะไปตรงไหนยังไม่รู้พี่น้อง <laughs> ตรงไหนมีทะเลไปตรงนั้นแหละจ้ะนะคะ เหนื่อยก็พักเนาะนะคะสองตายายนะคะคุณตาขับรถนะคะยายปาบ่เปลี่ยนใจยายปาไม่ได้รับทั้งคืนเนาะ บ่รู้เป็นอย่างนะคะจะเป็นกาแฟดีดเนาะนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ตาขับรถนะคะ ยายปาก็นั่ง <laughs> นั่งเมาท์มอยนะนั่งเมาท์มอย หิวก็กินอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายปาก็จะทำเป็นช่วงๆไปเนาะถึงตรงไหนแล้วเดี๋ยวยายปาก็จะบอกนะจ้า ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเขตสุโขทัยอยู่นะจ้า ทางไม่ค่อยดีพี่น้องกึ่งกลางกึ่งกลางกึ่งกลาง ตอนนี้ยายปาถึงนครสวรรค์แล้วจ้า ใช้เวลาการเดินทาง 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะถึงนครสวรรค์ ว่าเร็วไหมก็ไม่เร็วนะ ก็มีด่านตรวจมีอะไรนะคะตามเส้นทางเนาะ แต่ยายปามาจากสุโขศรีสัชนาลัยมาที่อะไรนะพิษณุโลก สายพิษณุโลกมา นครสวรรค์นะคะ ตอนนี้พักรถเนาะ พักรถด้วยพักคนด้วยนะ ซื้อเข้าห้องน้ำเนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไปแล้วจ้า ห้องพักแล้วเนาะห้องละ800เนาะนะคะ ทีแรกไปดูห้องละ500นะคะ เป็นห้องเล็กๆ แล้วก็เตียงแข็งๆยายปานอนพอได้เนาะนะคะยายปายอมรับเลยว่าไม่ใช่กระแดะนะคะ เตียงมันแข็งจริงๆนะคะยายปาเป็นคนโรคปวดหลังเนาะนะคะเราคนทำงานหนักเนาะนะคะ นี่ยายปาก็พามาเขาก็เลยบอกว่าเขามีที่พักอีกที่นึงนะคะเขาก็เลยขับรถพามาเนาะนะคะห้องละ800นะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยจ้ะ แต่เดินประมาณ6 7 9ก็ถึงทะเลเลยเนาะนะคะคือออกจากนี่ไปข้ามถนนก็ถึงชายหาดเลยนะคะ ก็อยู่หาดจอมเทียนเนาะนะคะอยู่ติดหาดจอมเทียนเลยเนาะนะคะ ก็มีห้องนี้ก็มีเนี่ยค่ะทีวีนะคะ มีแอร์แต่ไม่มีตู้เย็นนะคะ เพราะว่า ห้อง500มีตู้เย็นห้อง800มีตู้เย็นนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเตียงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวยายปาพาไปชม ห้องน้ำนะคะเนี่ยค่ะห้องน้ำโถส้วม ก็มีเนี่ยนะคะ ก็มีที่อาบน้ำร้อนที่แรกอะไป ห้องละ500เนาะนะคะแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะยายปากับคุณตายอมรับเลยว่า ติดนิสัยคือ บ่อาบน้ำเย็นกันเนาะนะคะอยู่บ้านก็อาบน้ำร้อนเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ ห้องน้ำก็บ่กว้างนะคะพออยู่ได้เนาะนะคะ เนี่ยโถส้วมเนาะ นะคะเนี่ย ห้องน้ำเขาก็จะลายเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เตียงนอนคิคุคิคุซะพี่น้อง กากกากนะคะ เอาคลิปนี้นะคะยายปาก็ต้องแค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ